ในโลกอนาคตที่คนตัดต่อพันธุกรรมจนสร้างอสูรขึ้นมาได้ อีกทั้งยังประดิษฐ์เครื่อง BioWare มาเชื่อมต่อความคิดของคนกับอสูรเหล่านั้น แล้วนำพวกมันมาต่อสู้ในการประลองแบบ Gladiator ได้อีกด้วย แล้วอะไรคือความลับของความแข็งแกร่งของอสูรที่ไม่เคยสู้แพ้เลย มาหาคำตอบได้ใน Love, Death and Robot ตอน Sonnie Age ความแข็งแกร่งของซอนนี่ในปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ แอดมีโปร YouTube ที่ถูกที่สุดมาแนะนำ YouTube Premium ราคาพิเศษ หกสิบเก้า บาท ใช้ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ใช้ Premium แล้วดียังไง ดูคลิปแบบไม่มีโฆษณาคั่น ล็อกหน้าจอก็ยังฟังเรื่องราวสนุกๆจากช่อง Must Z ได้ แถมฟรี YouTube Music ฟังเพลงลื่นๆไม่มีสะดุด มีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้อีเมลตัวเองก็สมัครได้ ติดโปรเก่าสามารถย้ายได้เลย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสมัคร แอดไลน์ แอท พี เอ็ม วาย ที ยี่สิบสี่ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง Must Z นะครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่มหานครแห่งหนึ่ง ในโลกอนาคตที่เสื่อมสลาย รถบรรทุกที่มีป้ายกำกับอยู่ว่า นักล่าของซอนนี่ได้เข้ามาจอดที่โกดังแห่งหนึ่ง ซอนนี่และเพื่อนๆของเธออีกสองคน ได้ก้าวลงมาจากรถ แล้วเดินเข้าสู่ด้านใน สถานที่แห่งนี้ไม่ใช่แค่เพียงโกดัง หากแต่เป็นสนามประลองของอสูรจากพันธุวิศวกรรม ที่ผู้ประลองจะต้องห้ำหั่นกันจนตายตกกันไปข้างหนึ่ง พวกเขาได้ลำเลียงอสูรในแท้งเข้าไปที่สนามประลอง ระหว่างทางพวกเขาก็คุยกันว่าการอัปเดตสมองในครั้งนี้ ดูจะแก้ไขปัญหาที่เจอจากการต่อสู้ครั้งก่อนได้แล้ว ซึ่งในระหว่างที่กำลังก้มหน้าก้มตาจดจ่ออยู่กับงานนั้น ก็ทำให้พวกเขาเดินเข้าไปชนกับชายร่างยักษ์คนหนึ่ง ที่ยืนขวางทางไม่ให้พวกเขาเข้าไปข้างใน ทีมของซอนนี่พยายามที่จะขอโทษ แต่ชายคนดังกล่าวก็ไม่ตอบโต้อะไร แต่ก็ไม่ยอมหลบทางให้พวกเขาผ่านเข้าไปได้อยู่ดี ทันใดนั้น เสียงของชายอีกคนหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากเงามืด ดิกโก้ หัวหน้าของที่นี่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับสาวสวยในชุดสีทอง เขาเป็นคนสั่งให้ชายร่างยักษ์มายืนขวางทางพวกของซอนนี่เอาไว้เอง เขาได้บอกให้ชายร่างยักษ์จ่ายค่าเสียเวลาให้กับทีมของซอนนี่ เพราะว่าเขาอยากมาเห็นอสูรของพวกซอนนี่ เนื่องจากเคยได้ยินข่าวมาว่ามันเป็นอสูรที่ไม่เคยพ่ายแพ้เลย แต่ซอนนี่ก็แย้งว่าเธอเป็นอสูรที่ไม่เคยพ่ายแพ้ต่างหาก แต่หลังจากนั้นดิโก้ก็ได้เสนอเงินก้อนโตให้เพื่อแลกกับการล้มมวยอสูรให้ทีมของซอนนี่แกล้งยอมแพ้ในการศึกครั้งนี้ ทว่าทีมของซอนนี่นั้นยังไม่ทันจะตอบ เจ้าอสูรในแทงก็แสดงอาการไม่พอใจ กระแทกกระจกถังจนดิโก้ต้องถอยร่นออกมา จากนั้นซอนนี่ก็ตอบกลับไปอย่างชัดเจนว่าเธอไม่ยอมหรอก เพราะสำหรับเธอนี่มันไม่ใช่ธุรกิจ ดิโก้น่ะไม่เคยเจอใครที่เป็นแบบนี้มาก่อน ที่ไม่ว่าเขาจะเสนอเงินสูงขนาดไหน ก็ต้องถูกปฏิเสธกลับมา ถึงกับต้องถามกลับไปว่าเธอพิเศษมาจากไหนน่ะ แต่ซอนนี่ก็บอกว่าเธอไม่พิเศษ แค่ไม่เหมือนใคร จากนั้นก็ได้เดินจากไป เพื่อนร่วมทีมของเธอก็ได้เข้ามาต่อว่าดิกโก้ต่อ แล้วบอกว่าคนอย่างเขาน่ะไม่เข้าใจเรื่องของศักดิ์ศรีหรอก พร้อมทั้งเล่าอดีตของซอนนี่ให้ฟังว่า เมื่อหนึ่งปีก่อน เธอถูกแก๊งลักพาตัวไปข่มขืน และเมื่อเสร็จกิจ พวกมันยังได้กรีดหน้าและทำร้ายเธออีก เพื่อเป็นการลงสัญลักษณ์ของพวกมันเอาไว้บนตัวเธอ เพื่อให้เธอนึกถึงเรื่องนั้นไปตลอดชีวิต ดังนั้นทุกครั้งที่ซอนนี่ขึ้นสังเวียน เธอไม่ได้สู้เพื่อความภูมิใจ ตำแหน่งหรือเงินทอง แต่เธอทำไปเพื่อลบล้างความเจ็บปวดในใจ ที่ต้องการจะสับคนที่ทำร้ายเธอ ให้กลายเป็นชิ้นๆต่างหาก แต่ดิกโก้นั้นก็ดูเหมือนจะไม่สนใจแม้แต่น้อย แถมยังบอกให้ทีมของซอนนี่นั้น กลับไปทบทวนข้อเสนอของเขาอีกต่างหาก เมื่อถึงเวลาการแข่งขัน ซอนนี่และทีมก็ได้ก้าวเข้าสู่สนาม พร้อมเสียงโห่ร้องอันกึกก้องจากคนดูที่มารอคอยการห้ำหั่นเลือดสาด คู่แข่งของเธอที่ดูจะมีฝีมือแข็งแกร่ง ก็ได้ออกมาโชว์ความปากดีทันที แต่หมอนี่ก็คงจะมีชื่อเสียงพอควร ระดับที่ลูกทีมของซอนนี่นั้นก็เริ่มกังวลว่าเธอจะไหวไหม แต่ซอนนี่ก็ไม่พูดอะไร พร้อมกับถอดเสื้อออกแล้วให้ทีมของเธอ เชื่อมต่อเธอเข้ากับอสูรทันที และเมื่อโปรแกรมเริ่มทำงาน จิตของเธอก็ได้เข้าไปอยู่ในร่างของอสูรของเธอที่มีชื่อว่า คาร์นิวอร์ ภาพที่เธอมองเห็นก็ได้เปลี่ยนจากวิวของสนาม มาเป็นวิวของแท้งน้ำที่บรรจุเจ้าอสูรเอาไว้ และเมื่อพิธีกรประกาศ ซอนนี่ในร่างอสูรที่มีระยางยาวแหลมยื่นออกมาจากหัว ก็ทะยานเข้าสู่สนามพร้อมเสียงคำรามอันน่าเกรงขามทันที จากนั้นคู่แข่งของเธอก็ทำการเชื่อมต่อจิตของเขาเข้ากับอสูรของเขาที่มีชื่อว่าเทอร์โบแรปเตอร์ จากนั้นอสูรร่างกำยำก็ได้ก้าวเข้าสู่สนามทันที และแล้วการต่อสู้ระหว่างความปราดเปรียวและพละกำลังก็ได้เริ่มต้นขึ้น คานิวอร์ทำ First Blood ได้โดยการใช้ระยางที่โจมตีระยะไกลได้รวดเร็วเสมือนหอก ซัดศัตรูจนกระเด็น แถมยังใช้กรงเล็บเข้าโจมตีอย่างต่อเนื่อง แต่ในขณะที่เทอร์โบแรปเตอร์ถูกอัดจนไปติดผนังนั่นเอง มันก็ได้หันกลับไปคว้าจับระยางหอกของคานิวอร์ไว้ได้ทัน หยุดการโจมตีปลิดชีพเอาไว้ได้ จนคนดูอึ้งไปทั้งสนาม จากนั้นก็ได้เริ่มโต้กลับ ดึงคานิวอร์กลับมาติดผนัง แล้วก็เริ่มใช้กำปั้นมหึมา ซัดเข้าใส่รัวๆ จนอาการบาดเจ็บส่งผลให้ชีพจรของซอนนี่นั้นเต้นเร็วจนผิดจังหวะ เทอร์โบแรปเตอร์จะพุ่งเข้าไปแท็กคานิวอร์ให้แบน แต่ในตอนนั้นเอง ระยางแหลมของเธอก็ได้แยกออกเป็นสี่ข้าง เหมือนกับด็อกเตอร์ออกโตปัสในสไปเดอร์แมน ทำให้การเคลื่อนไหวของมันรวดเร็วขึ้นมากกว่าเดิม และพลิกกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบ แส้อันแหลมคมทะลวงเข้าใส่ร่างอันใหญ่โตของเทอร์โบแรปเตอร์อย่างไม่ยั้ง จนสามารถตัดแขนของมันจนขาดได้ ทว่าเจ้าเทอร์โบแรปเตอร์กลับลุกขึ้นมาพร้อมโชว์อาวุธลับ มีดพับโครงกระดูก อาวุธที่ซ่อนอยู่ภายในกระดูกต้นแขนของมัน แล้วเริ่มโต้กลับทันที จนสามารถฟันปลายแหลมของระยางของคานิวอร์ขาดไปได้สามอันอย่างรวดเร็ว นั่นทำให้การเคลื่อนไหวของคานิวอร์ช้าลงอย่างเห็นได้ชัด จนเธอถูกมันจับไปติดกำแพง จากนั้นก็ใช้มีดพับกระดูกกระซวกเข้าไปที่ท้องของเธอจนมิด สร้างรอยยิ้มให้กับดิกโก้ และผู้คนในสนามก็ส่งเสียงร้องเชียร์กันอย่างบ้าคลั่ง ในจังหวะนั้นเอง คานิวอร์ที่อ่อนแรง ใครเห็นก็ว่าตาย กลับลืมตาขึ้นมา แล้วใช้มือกับระยางที่เหลืออันสุดท้าย ล็อกคอของเทอร์โบแรปเตอร์ แล้วใช้กระดูกหน้าอันแหลมคม เจาะเข้าไปที่คอของมัน พร้อมกัดกินจนเจ้าอสูรร่างยักษ์นั้นสิ้นฤทธิ์ล้มลงไปนอนลงกับพื้น จากนั้นคานิวอร์ก็ได้ฉีกกระชากหัวของมันออกมาชูขึ้น แล้วคำรามก้องเพื่อประกาศชัยชนะ สร้างความสะใจให้กับคนดูทั้งสนาม จนเหล่าคนดูนั้นต้องพากันยืนขึ้นมาตะโกนชื่อคานิวอร์ออกมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสรรเสริญให้กับอสูรผู้แข็งแกร่งที่สุดในค่ำคืนนี้ ซึ่งนั่นก็สร้างความไม่พอใจให้กับดิกโก้เป็นอย่างมาก หลังจากจบแมตช์ทีมของซอนนี่ก็ได้ฉลองและเดินกลับที่พักกัน ในตอนนั้นเองซอนนี่ก็ได้เห็นสาวชุดทองที่เป็นคนสนิทของดิกโก้เดินเข้าไปในห้องเก็บแท้ง monster ของเธอ เธอจึงได้เดินตามเข้าไป หญิงสาวชุดทองกล่าวชื่นชมการต่อสู้ของซอนนี่ว่าสู้ได้ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็เปิดเผยว่าความจริงแล้วเธอไม่ได้ชอบดิกโก้เลย ที่อยู่กับเขาก็เพื่อความปลอดภัย ลึกๆแล้ว เธออยากที่จะหนีจากดิกโก้ไปตลอดเวลา แต่ก็ไม่มีทางเลือก เมื่อซอนนี่ได้ยินดังนั้น จึงได้ชวนให้เธอไปอยู่กับกลุ่มของเธอ แล้วทั้งคู่ก็ได้เข้านัวเนียกัน ในจังหวะที่กำลังจะจูบกันนั้นเอง มือของสาวชุดทองก็ไปถูกแทงที่บรรจุคานิวอร์เอาไว้ จนทำให้ไฟนั้นสว่างขึ้นทำให้เธอตกใจกลัวที่เห็นร่างของเจ้าอสูร ซอนนี่จึงได้เข้าไปปลอบเธอ แล้วบอกว่าในโลกนี้น่ะมันมีความกลัวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ให้ยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิต สาวชุดทองจึงถามว่าเหมือนกับการที่ซอนนี่ยอมรับเรื่องที่ตัวเองถูกแก๊งนักเลงจับไปข่มขืนใช่ไหม แต่ซอนนี่กลับแย้งว่าความโกรธแค้นนั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เธอแข็งแกร่ง เป็นแค่สิ่งที่ทุกคนเชื่อเท่านั้น แต่ยังไม่ทันที่เธอจะพูดจบ สาวชุดทองก็ได้มาห้ามเธอพร้อมทั้งเปลี่ยนตัวเองเป็นสาวไม่มีชุด และก็พูดต่อว่า ใช่ ทุกคนน่ะอยากเห็นในสิ่งที่ตัวเองอยากเห็นเท่านั้น แล้วก็เชิญชวนให้ซอนนี่ดูเรือนร่างอันเปลือยเปล่าของเธอ เห็นแบบนี้แล้วซอนนี่จึงหยุดพูด แล้วก็ตรงเข้าไปจูบกับเธออย่างดูดดื่ม พร้อมทั้งส่งยิ้มให้แก่กัน ทว่าในจังหวะนั้นเอง หญิงสาวที่เอามือมาลูบคางของซอนนี่ก็ได้ปลดปล่อยกรงเล็บออกมาแบบวูล์ฟเวอรีน เสียบทะลุหัวของซอนนี่ไปจนเลือดอาบ แล้วใช้มือนั้นยกร่างของซอนนี่ให้ลอยขึ้นเหนือพื้น ในตอนนั้นเองที่ดิกโก้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมทั้งถามว่ากลัวหรือยังล่ะทีนี้ แล้วสาวชุดทองก็เฉลยว่าเพราะดิกโก้โมโหซอนนี่สุดๆจึงทำแบบนี้ จากนั้นก็โยนซอนนี่ลงพื้นพร้อมทั้งกระทืบซ้ำจนใบหน้าของซอนนี่น่ะเละเป็นโจ๊ก แต่ซอนนี่ในสภาพยับเยินกลับบอกออกมาว่า ตบตาได้แนบเนียน แต่ก็ยังไม่ดีพอทำให้ดิโก้ต้องขมวดคิ้วและถามไปว่าซอนนี่เป็นตัวอะไรกันแน่ เธอจึงตอบว่าก็แค่ตัวประมวลผล BioWare ที่เชื่อมต่อกับกระดูกสันหลัง เมื่อดิโก้สำรวจร่างของซอนนี่ก็พบว่ามันเป็นความจริงตามนั้น จากนั้นเสียงก็ดังขึ้นมาจากลำโพงทางด้านหลังแล้วเฉลยว่า ในคืนที่เธอถูกลักพาตัวไปทำร้ายจนเกือบตายนั้น เพื่อนได้มาเจอเธอและคิดจะรักษาร่างกายของเธอเอาไว้ แต่เนื่องจากพวกแก๊งนั้นทำกะโหลกของเธอแตกจนยากที่จะเยียวยา และนั่นก็คือความลับของความแข็งแกร่งของเธอ มันก็คือความกลัวไงล่ะ เพราะทุกครั้งที่เธอขึ้นเวที เธอไม่ต่อสู้เพื่ออะไรเลย นอกไปจากการรักษาชีวิตของตัวเองให้อยู่รอดเท่านั้น เมื่อทั้งสองรู้ความลับนี้แล้ว สาวชุดทองก็เตรียมวิ่งหนี แต่นั่นก็สายไปเสียแล้ว ระยางของคานิวอร์แทงทะลุหัวของเธอออกไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นหนวดยาวของมันก็ได้ยืดมาพันธนาการร่างของดิโก้เอาไว้ แล้วก็ยกตัวเขาขึ้นมาเผชิญหน้ากับอสูรพร้อมทั้งถามเขาว่า ความกลัวตายที่บอกไปเมื่อกี้น่ะ นายเริ่มกลัวหรือยังล่ะทีนี้ แล้วหนังก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ โดยสรุปนะครับซอนนี่ถูกแก๊งลักพาตัวไปข่มขืน แถมยังทำร้ายจนปางตาย แต่เพื่อนของเธอที่เข้าไปช่วย ได้ย้ายสติปัญญาของเธอเข้าไปในร่างของอสูร และเชื่อมต่อมันด้วย BioWare กับร่างกายของมนุษย์ ซึ่งถ้าไปย้อนดูหลังเฉลยนะครับ จะพบว่าซอนนี่สวมใส่อุปกรณ์เชื่อมต่ออยู่ตลอดเวลา แม้หลังจากจบการแข่งขันไปแล้ว ในตอนที่เพื่อนของซอนนี่บอกว่าทำการเชื่อมต่อกับคานิวอร์แล้วนั้น จริงๆ แล้วเป็นการปิดการเชื่อมต่อร่างคนกับร่างอสูรทำให้อุปกรณ์เชื่อมต่อที่หัวของซอนนี่เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดง และในระหว่างการแข่งขันซอนนี่ก็จะสงบนิ่งมาก ในขณะที่คู่ต่อสู้ของเธอจะแสดงอารมณ์อยู่ตลอดเวลา นั่นเป็นเพราะวิญญาณของเธอไม่ได้อยู่ในร่างนั่นเองครับ นั่นจึงทำให้สิ่งที่ผลักดันให้เธอต่อสู้ไม่ใช่ความเกลียดแต่เป็นความกลัวครับ ส่วนตอนที่สาวชุดทองถูกถามว่าอยู่ข้างกายดิโก้เพราะอะไร แล้วเธอตอบว่าเพื่อความปลอดภัย ก็เป็นความจริงนะครับ แต่ไม่ใช่ความปลอดภัยของเธอ หากแต่เพราะเธอเป็นคนคุ้มกันความปลอดภัยให้กับดิโก้ต่างหากครับ หนังเรื่องนี้ได้รับคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ แปดจุดสาม คะแนน และยังไม่มีคะแนนจากเว็บ Rotten Tomatoes นะครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ